ใครที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ชัดเจนเปิดแกแป๊บนึง นะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆนะคะหยิบบอลแล้วก็เอาไปใส่ที่ตะกร้า อ่ะไหนขอตัวอย่างหนึ่งคนใครจะไปทำกับครูแจนอ่ะ อ๋อ เราจะไม่วิ่งกลับไปนะ โอเคค่ะอ่ะผู้ปกครองถ้าพร้อมแล้วนะคะรอสัญญาณนกหวีดจากเอ้าเอา รอรอสัญญาณนกหวีดจากกรรมการนะคะ
ไปสีน้ำเงินสู้สู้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  สีน้ำเงินสู้ตายสีน้ำเงินไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สีน้ำเงินสู้สู้สีน้ำเงินสู้ตายสีน้ำเงินไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สู้สู้สีน้ำเงินสู้ตายสีน้ำเงินไว้ลายสู้ตายสู้สู้ กระเด้งออกไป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 กระเด้งกระเด้งกระเด้ง ไปมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไปไปไป